ก็อีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เราจะได้ไปปลูกเนี่ย ต้นหมัก สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดกล่องนะครับ เปิดกล่องรีวิว เอ่อที่ผมได้สั่งมานะครับ คุณพจนา ชิ้นไพบูลย์นะครับ ผมได้สั่งอะไรมานะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว้าว เหมือนต้มต้นบนกระท่อมนะครับ เนี่ย ต้นหมักซีดานะครับ ฝรั่งนะครับ ต้นฝรั่ง โอ้ รากออกนะครับ เนี่ย ผมสั่งมา สิบ กิ่งนะครับ ราคาก็ประมาณ หนึ่ง ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ รวมส่งด้วย นี่คือถ้าไอ เอาออกจากตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องหาดินแล้วก็มา ไอ ชำไว้ก่อนนะครับทำทำให้มันติด ดีกว่านี้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเอาไป ลงปลูกนะครับ ก็อีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เราจะได้ไปปลูกที่โคกหนองนาของ ผมนะครับ เนี่ย นะครับ ของถึงแล้วนะครับสำหรับที่ ที่ผมสั่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ มันก็สดดี ของแล้วก็มีรากทุกต้นนะครับ มีรากทุกต้นนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ของของตัวนี้จะส่งเป็นรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้อ่า ผมจะเอา Facebook ของพี่แกให้ในด้านหน้านะครับ ถ้าใครเผื่อใครอยากสั่งนะครับ ก็ สิบ สิบกิ่งนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งนะครับ ก็ส่งมาแบบนี้เลยนะครับ ทั่วประเทศ นะครับ พี่แกส่งให้ทั่วประเทศ โอเคนะครับ อะไรดีผมก็บอกต่อนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวตอนเอาลงถุงผมก็จะ ทำรีวิวให้ดูอีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ